Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never what I do not to make moves based on my mood drops. Like who's lost? Like who's lost? It's yo, steadily killing me, rotting my brain full of shame, I don't wanna lose aim. Full of stains, trying to find my pain. See the sun coming out of that rain. Mind state really not tame, I'ma never slow down, I'ma never behave. Stuck inside this prison, inside this cage, it's taking over. Yeah, I'm a slave for you.
It's a pity that life and death are at odds.
เอาละครับ สวัสดีครับ ตอนนี้คุณอยู่กับผมนะครับแซนดี้ก็อยู่กันในเกม ROV แล้วก็วันนี้นะครับทุกคน ผมได้ค้นพบวิธีการเล่นเจ้าฮีโร่ที่มีชื่อว่า TACHI หรือว่า TACHI แล้วนะครับ เจ้าตำแหน่งตัวฮีโร่ตัวนี้นะครับ บางคนอาจจะสงสัยนะ จริงๆแล้วมันเป็นแท้งนะทุกคนนะ มันคือแท้งนะครับ มันเป็นฮีโร่สายแท้งนะครับ ถ้ายังไม่เชื่อนะครับ เดี๋ยวรอไปดูในเกม แต่ผมบอกไว้เลยว่ามันเหมาะที่จะเล่นโรมมิ่งมากที่สุดนะครับ เพราะอะไรมันมีเหตุผลนะครับ โอเค ก่อนอื่นเดี๋ยวผมจะพาทุกคนไปดูไอเทมพลังแฝงแล้วก็รูนกันก่อนนะทุกคนนะ โอเคครับ ทุกคนเรามาเริ่มกันที่พลังแฝงเลยนะครับ พลังแฝงเนี่ยผมเซตตามนี้เลยนะ ไอตัวแรกนี่ก็เป็น Tower Blessing นะครับ เวลาเราอยู่ใต้ป้อมนะ มันจะต้านสถานะ 15% นะครับ แล้วก็ลดความเสียหาย 10% นะครับ ทั้งป้อมเราแล้วก็ป้อมฝั่งตรงข้ามด้วยนะครับ ป้องกันการที่ฝั่งตรงข้ามจะมาได้ป้อม หรือว่าเวลาเราใช้ skill ulti เข้าไปยืนแท้งในป้อมฝั่งตรงข้ามนะครับ ส่วนชิ้นถัดไปนะครับ เป็นตัวนี้เลยนะครับ ตัวที่จะทำให้เราฟื้นฟู เวลาเรา เปลี่ยนร่างนะครับ เป็นร่าง 2 เวลาใช้ ultimate นะครับ แล้วมันจะมีเกราะเพิ่มขึ้น แล้วก็เวลาเราใช้เก็บ stack ครบ 4 stack ทั้ง 4 ทิศนะครับ มันจะแปลงเป็นร่าง 2 ใช่ไหมไอตัวนี้มันทำให้เราได้เกราะเพิ่มขึ้น แล้วก็ได้รับความฟื้นฟูเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วน อันสุดท้ายพลังแฝงชิ้นใหญ่นะครับ ผมใช้เป็น Exclusive Shield นั่นเองนะครับ ก็คือเหมือนประมาณว่าเลือดมันจะเด้งนะครับ มันจะทำให้เลือดเราเด้งขึ้นนะครับ แล้วก็เมื่อเราเก็บ stack ครบนะครับ มันจะมีตัวปล่อยพลังสายฟ้าช็อตออกมาเป็นพลังเวทนะครับ เท่ากับ 2% ของ Max HP ของเราด้วยนะครับ ตัวนี้นะ ก็ผมบอกเลยว่าเซตไอเทมเซตพลังแฝงที่ผมใช้เนี่ย ทำถ้าสมมุติว่าออก full item นะครับ HP ของตัวทาจิเนี่ย หรือว่าตัว TACHI เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ 14,000 นะทุกคนนะเลือดนะครับ อยู่ที่ 14,000 นะครับ พลังแฝงรองนะครับ ผมใช้ตัวนี้เลยนะครับ Devourer นะครับ ก็คือเมื่อ kill หรือว่า assist นะครับ เราจะได้ฟื้นฟูพลังชีวิต 9%แล้วก็ mana 15% mana เนี่ยผมไม่สนอยู่แล้วเพราะมันไม่ใช้ แต่ว่าการฟื้นฟูพลังชีวิต 9%นะครับ มันทำให้เราสามารถเวลาสมมุติเราได้ assist เราสามารถยืนต่อให้เพื่อนได้อีกนะครับ ยืนใน fight นะ สมมุติว่าฝั่งตรงข้ามมาตายไปตัวหนึ่งนะครับ เราได้ assist มาปุ๊บ HP เราเด้งมาอีก 9%แล้วอย่างที่บอกนะครับ ผมเล่นสาย full tank เลือดมันเยอะ เพราะฉะนั้นการที่ได้เลือดกลับมา 9%ใน fight ทำให้เรายืนต่อได้อีกสักระยะหนึ่งนะทุกคนนะ ส่วนต่อไปนะครับ ผมใช้เป็น Bone Cutter นะครับ ก็คือต้านสถานะเพิ่มขึ้น 12.5%นะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว TACHI เนี่ยมันไม่มีพวก CC ขัดฝั่งตรงข้ามใช่ไหม มันมีเต็มที่ก็ skill 1มันที่ slow แล้วทำให้เราวิ่งเร็วขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยการที่จะโดนจับโดน stun โดนอะไรพวกนี้มันจะง่ายนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ เจ้าตัว TACHI เนี่ยมันมี skill mobility หลบก็จริง แต่ว่าถ้าเราเป็นแท้งนะครับ แล้วเราไม่ค่อยโดน CC หรือว่าโดน CC แต่ว่าเราสามารถหลุดออกมาจากตรงพื้นที่อันตรายได้เร็วทำให้เราตายยากขึ้นไปอีกนะครับ มันก็จะช่วยได้นะครับ โอเคครับ มาอยู่ที่หน้าไอเทมนะครับ เนื่องจากว่าเจ้าตัว TACHI หรือ TACHI ที่ผมเล่นเนี่ยมันเป็น roam นะครับ ผมบอกเลยว่ามันถึกมาก แล้วมันก็มี damage ในตัวเองอยู่แล้ว ไม่ต้องออกไอเทม damage สักชิ้นเลยนะครับ เซตนี้เนี่ยเริ่มต้นด้วย เจ้าตัวไอเทม support นะทุกคนนะ ก็จะเป็นตัวนี้แหละนะครับ ตัวล้างสถานะนะครับ มันจะเพิ่มทั้งเลือดลด cooldown แล้วก็เพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่นะครับ เจ้าตัว TACHI อย่างที่บอกนะครับ มันจะต้องเก็บ stack ใช่ไหม ถ้ามีความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น มันจะสามารถเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะฉะนั้นไอเทมชิ้นนี้เหมาะด้วยลด cooldown 10%แถมได้ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก 5%ด้วยนะครับ แล้วก็มีล้างสถานะด้วยนะครับ ชิ้นถัดไปนะครับ Gilded Greaves นะครับ เป็นรองเท้าต้านสถานะต้านพลังเวทนะครับ ส่วนชิ้นที่ 3 นะครับ ผมเลือกออกเป็น Frost Cape นะทุกคนนะ ได้ลด cooldown 10 เกราะ 200 แล้วก็พลังชีวิต 800 นะครับ แล้วก็ที่สำคัญคือหลังจากการใช้ skill ของ TACHI นะครับของเราเนี่ยแหละ พอใช้เสร็จปุ๊บมันจะมีตัววงน้ำแข็งขึ้นทำให้ฝั่งตรงข้ามติด slow มันจะทำให้เราเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นด้วยนะทุกคนนะ เนื่องจากว่า TACHI เนี่ยมันไม่มี CC ใช่ไหม เพราะฉะนั้นเนี่ยการเติม CC ให้มันด้วย Frost Cape ก็เป็นอะไรที่พอจะทำให้มันสร้างประโยชน์ให้กับทีมได้มากขึ้นนะครับทุกคน ถ้าสมมุติว่าบางคนไม่ชอบ Frost Cape ผมแนะนำให้ไปออก Shield of the Lost เลยนะครับ ก็คือได้เกราะ 300 ได้พลังชีวิต 1,200 นะครับ แล้วก็ตัว skill ติดตัวของไอตัวเกราะตัวนี้นะครับ เมื่อมีแบบโดนโจมฮีโร่ฝั่งตรงข้ามโจมตี มันจะเดินช้าลง แล้วก็ มันจะตีช้าลงด้วยนะครับ ถ้าคนที่ไม่ชอบ Frost Cape ให้ไปออกชิ้นนี้นะ Shield of the Lost แต่ผมออก Frost Cape เพราะว่ามันได้ลด cooldown ด้วย 10%นะครับ มันทำให้เราใช้ skill 2 skill 1 หรือว่า skill ulti ได้บ่อยขึ้นนั่นเองนะครับ เพราะว่าลด cooldown จากตัว Frost Cape เนี่ย 10 แล้วก็ลด cooldown จากตัวไอเทม roam อีก 10 เป็น 20 แล้วก็จาก rune ผมอีก 6 นะครับ ออกแค่ 3 ชิ้นนี้ก็คือมี ลด cooldown ทั้งหมด 26%แล้วนะครับ ก็คือพอแล้วเพียงพอแล้วนะครับ ชิ้นต่อไปนะครับ ผมขึ้นเป็น Gaia Standard นะครับ ได้พลังได้บวกต้านเวทนะครับ 200 พลังชีวิต 1,200 และที่สำคัญนะครับ คือได้ความเร็วการเคลื่อนที่ 5%แล้วก็เมื่อโดนโจมตีจะฟื้นฟู HP 8%ด้วยนะครับ อย่างที่บอกนะ TACHI มันเป็นตัวแท้งนะครับ การออกต้านเวทเนี่ยก็สำคัญนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือมันได้ความเร็วการเคลื่อนที่พร้อมกับฟื้นฟู HP ไม่ต้องกลับบ้านบ่อยนั่นเองนะครับ แต่ว่าถ้าสมมุติว่าตานั้นนะครับ เราเจอฮีโร่ฝั่งตรงข้ามเป็น mage จ๋าๆแบบหลายตัวนะครับ2ตัว 3 ตัวขึ้นไปนะครับ แล้วมันเป็นตัว burst damage ให้ออก Medallion of Troy แทนนะครับทุกคน แต่ว่า Medallion of Troy เนี่ย มันจะไม่ได้เดินเร็วนะ แล้วก็ มันจะไม่ได้มีเลือดเด้งเหมือนกับ Gaia Standard นะครับ แต่ว่า Medallion of Troy มันจะได้ลด cooldown อีก 10 นะครับ ก็เลือกเอาแล้วกันนะครับ ถ้าแนะนำอย่างนี้ ถ้าสมมุติว่าเจอตัว burst นะครับ พวกซิลนะครับ หรือว่าพวกวีล่านะครับ ที่มันแบบว่าชุดเดียวแล้วเราตายอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ให้ออก Medallion of Troy นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเจอพวกแบบ พวกที่มัน poke skill หรือว่าเอา poke skill ก็ยังแนะนำเป็น Medallion of Troy นะ แต่ถ้าเจอพวกแบบยื้อ fight นานๆ อะไรแบบนี้อย่างพวก อิกนิดอะไรพวกนี้นะครับ ก็ให้ออกเป็น Gaia Standard แทนนะครับ โอเคเนอะ แล้วก็ถ้าฝั่งตรงข้ามนะครับ เป็นพวก fighter อะไรพวกนี้ออก Gaia Standard เลยนะครับ แน่นอนที่สุดนะ ส่วนชิ้นถัดไปนะครับทุกคนผมก็ออกเป็นตัวนี้เลยนะครับ Odin Will นะครับ Odin Will เนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยผมได้มาจาก เซต item ที่มันแนะนำนะครับ ผมก็งงว่าทำไมมันแนะนำ Odin Will ก็เลยลองใช้ดูนะครับเรามาดูกันก่อนนะ Odin Will ได้เกราะ 225 นะครับ พลังชีวิต 1,200 นะครับ แต่ที่สำคัญคือมันได้ความเร็วการเคลื่อนที่ 5% นะครับ และดู skill ติดตัวมันนะครับ เมื่อโดนโจมตีจะเพิ่มความเร็วการเคลื่อนที่อีก 1% นะครับ และโจมตีแรงขึ้น 2% สูงสุด 5 ครั้ง 5 ครั้งก็คือไอ้ 1%ตัวเนี้ยมันเพิ่มสูงสุดก็คือ 5% แล้วก็พลังโจมตีแรงขึ้น 2% เพิ่มอีก 5 คูณ 5 เข้าไปครับก็เป็น 10% นะครับ เท่ากับว่าความเร็วการเคลื่อนที่เมื่อออก Odin Will ถ้าโดนตีครบ 5 ครั้ง ซึ่งมันโดนอยู่แล้วนะใน fight เนี่ยมันเกิน 5 อยู่แล้วนะครับ มันครบ 5 ครั้งปุ๊บความเร็วการเคลื่อนที่เราจะเป็น 10% นะทุกคน แล้วก็ความแรงการโจมตีเพิ่มอีก 10% นะครับ ตัวนี้เนี่ย ได้ความเร็วการเคลื่อนที่ 10 นะครับ ตัวนี้ได้ความเร็วการเคลื่อนที่ 5 นะครับ เป็น 15 แล้วนะทุกคน นี่คือแบบโอ้โหวิ่งกันกระฉูดเลยนะ และตัวนี้ได้อีก 5 นะครับ เป็น 20 ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้น 20%นะทุกคน แล้วมี Frost Cape ที่ช่วยทำให้ฝั่งตรงข้ามเดินช้าลงอีก โอ้โห ผมบอกเลยนะครับว่าไล่เก็บ stack ง่ายมาก แล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะครับที่มันต้องเล่นแทงเพราะว่าเวลามันเก็บ stack นะทุกคน ถ้ามันเป็นตัวบาง มันไม่ได้ตีใคร มันไม่ได้เก็บ stack มันไม่ได้อยู่ในวง fight แน่นอนนะครับ แต่เพราะเมื่อมันเป็นตัวแทงแล้วเดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะ ว่ามันสามารถเก็บ stack ได้นะครับ แล้วมันก็เก็บ stack ได้บ่อยนะครับ แล้วก็มันจะมี damage ด้วยตัวมันเอง โดยที่ไม่ต้องออกเกราะไฟไม่ต้องออกอะไรเลยนะครับ มันจะมี damage จาก skill ที่มันตีเป็น true damage นะครับ จากการเก็บ stack ครบของมัน แล้วก็จาก skill หนึ่งที่ไล่เหมือนยีน่านะครับ ตัวนี้ damage แรงมากนะทุกคนนะ โอเค เราไปต่ออันชิ้นสุดท้ายครับ ชิ้นสุดท้ายผมเลือกเป็นตัวนี้เลยนะครับ เป็นตัวสร้อยเลือดสร้อยเขียวนะครับ สร้อยเขียวนี่ได้พลังชีวิต 2,000 ทุกคนดูได้ลด cooldown อีก 10 ผมเพิ่งรู้เหมือนกันนะว่าสร้อยเขียวเนี่ยได้ลด cooldown 10 ด้วยนะทุกคนแล้วก็เมื่อไม่ได้ต่อสู้นะครับ HP จะฟื้นฟูเองนะครับ 4%ต่อวิ ผมบอกเลยว่าไม่ต้องกลับบ้านนะทุกคน late game นี่คือแบบเลือด 14,000นะครับ แล้วทุกคนดูนะ อันนี้ลด cooldown 10 นะครับ Frost Cape อีก 10 เป็น 20 นะครับ แล้วก็มาเจอตัวสร้อยเขียวอีก 10 เป็น 30 แล้วบวกกับ rune ที่ผมใช้นะครับโพเวสอีก 10 เม็ด มันจะเป็น 6%นะครับ ทั้งหมดรวมกันเป็น 36%ทุกคนมันจะเต็มที่ 40 ใช่ไหมลด cooldown แต่เซตนี้ได้ลด cooldown 36%แล้วนะครับ ได้ความเร็วการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอีก 15%แล้วถ้าอยู่ในวง fight ก็บวกอีก 5 เป็น 20%นะครับ แถมมีลดความเร็วการเคลื่อนที่ฝั่งตรงข้ามด้วย ผมบอกเลยว่าเก็บ stack ง่ายมากนะครับ ทุกคนเลือดเด้งรัวๆด้วยนะ โอเค เราพูดถึงไอเทมกันเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเราไปดูเรื่อง rune กันเนอะโอเคครับ มาอยู่ในหน้า rune แล้วนะครับ ทุกคน rune เนี่ย ผมใช้ Golden Body 10 ก้อนนะครับ แล้วก็ Spirit 10 ก้อนนะครับ แล้วก็มา p o w 10 ก้อนนะครับ stack นะครับ ทั้งหมดจะเป็นได้เกราะ 23 พลังชีวิต 712 นะครับ ความเร็วเคลื่อนที่ 10%ความเร็วโจมตี 20 นะครับ ลด cooldown 6 นะครับ ก็อย่างที่รู้กันนะครับว่าเจ้าตัวนี้มันไม่ต้องใช้เจาะเกราะอยู่แล้ว แล้วเล่นเป็นสายแทงนะครับ ผมบอกเลยว่ามันมี damage ด้วยตัวมันเองนะ ไม่ต้องออก rune damage มานะครับ ไม่ต้องใช้ rune damage นะครับ แล้วเดี๋ยวทุกคนจะเห็นนะว่าในเกมเนี่ย damage มันมีจริงๆนะทุกคนอาจจะงงนะพูดไปอาจจะไม่เชื่อนะครับ ต้องลองดูในเกมโอเคนะครับ อันนี้คือ rune ที่ผมใช้นะครับทุกคนและเดี๋ยวเราไปดูในเกมนะครับว่ามันเล่นยังไงแล้วก็มา damage มันมาจากไหนนะครับ แล้วมันสามารถเป็นตัวแทงได้จริงๆเหรอพี่อะไรแบบนี้ไปดูกันเลยครับทุกคนไป โอเคครับก็มาดูกันในเกมเลยนะครับ ไอเทม rune พลังแฝงก็อธิบายไว้หมดแล้วนะทุกคนนะ โอเคมาถึงแล้วก็จะไปเลนกลางนะครับ จะบอกว่าโรมมิ่งที่ผมเล่นนะครับ ผมถนัดเล่นเดินไปกับ mage นะครับ จะไม่ได้แบบว่าเฝ้าเลนให้ carry นะ เพราะว่าการเฝ้าเลนให้ carry เราจะไม่รู้ว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามตัวไหนบ้างนะครับ ที่เดินไปไหนมาไหนบ้างนะครับ เราจะไม่รู้นะครับ มันจะโดน gank ง่ายนะครับ แต่ว่าถ้าเราเดินไปกับ mage เนี่ยเรามีโอกาสที่จะไป gank ฝั่งตรงข้ามได้นะครับ เปิด map ได้ทำให้เราเห็นว่าฮีโร่ฝั่งตรงข้ามอยู่ตรงไหนกันบ้างอะไรแบบนี้นะครับ มันแล้วแต่ความถนัดของคนด้วยเนอะพยายามนะครับใช้ skill 2นะครับ เพื่อเก็บ stack ให้ครบ 4 ทิศนะครับ ถ้าใช้แล้วมันไม่ครบนะครับ ก็พยายามฟันนะครับ ให้มันครบ 4 ทิศเนอะปึ๊บต้องดู stack ที่เท้าตลอดเวลานะทุกคนนะ มันจะมี stack ที่เป็นรูปก้อนเมฆอยู่เนอะ อันนี้ผมก็พยายามจะดูตรงกลางนะครับ ว่าแบบใครเดินไปตรงไหนบ้าง นะครับ อันนี้น่าจะได้แล้ว สวย สวย โอ้ โอ้ยเพื่อนเราถอยไปแล้ว ฟอร์เรนเขาฟาร์มขึ้นบนนะครับ แต่ว่าสลิมเราฟาร์มลงล่างมันก็เลยสวนทางกันนะ อันนี้เขามาได้ป้อม ยอนตายไปแล้วนะครับ คืออย่างที่ผมบอกนะว่าผมไม่ได้เล่นเฝ้า carry นะครับ carry ต้องดูแลตัวเองเนาะ ล่วง ฟุบ จะสังเกตได้ว่าเลือดเราจะเด้งตลอดเวลานะครับ ไม่ว่าจะใช้ฟันหรืออุ้ยอันนี้ได้เนี่ยผม เผลอแป๊บเดียวนะฆ่า3ตัวแล้ว นะครับ skill ultimate ของมันค่อนข้างดีนะทุกคนนะ skill ultimate มันเป็นอมตะด้วยนะครับ แล้วก็ไอ้ skill 2ของเราเนี่ย จังหวะที่เราพุ่งหรือ dash เนี่ยครับ รู้สึกว่ามันจะไม่เป็นเป้าหมายนะทุกคน ถ้าผมสังเกตดูนะ เพราะว่าตอนเวลาผมโดนซุปไถอ่ะ ผมใช้ skill 2สวนไป ซุปมันก็ไถไม่โดนนะ ต้องเรียกเพื่อนมาช่วยกันป้อมเนอะ โอ้โดนจับ โอ้โดนจับอีก อะไรกันครับเนี่ย โดน2จับเลยนะ ทั้งอเลเตอร์แล้วก็อารัม เดี๋ยวเราไปช่วยข้างล่างก่อนนะ ข้างล่างผมเห็นฟอร์เรนมา gank นะครับ แล้วก็มีมีน่าด้วยนะครับ นี่ฟอร์เรน เอาโอ้มันกดตัวแข็งทัน ulti พับ เพื่อน เพื่อน ยิง ยิง ยิงมัน เออ สวย ยิง สวย คือเล่นเป็นโรมมิ่งอะครับ ตัวนี้เนี่ยมันถึกก็จริงนะ แต่ว่ามันต้องดูจังหวะเข้าออก แล้วก็พยายามเก็บ stack ที่เท้าให้ได้นะทุกคนนะ คือถ้า skill หมดแล้วนะครับ ก็พยายามเดินออกนะ เพราะว่าในจังหวะที่เรามี stack เราจะเดินเร็วขึ้นด้วยนะ ถ้าสมมุติว่าจังหวะจะหนีนะครับ ให้ใช้ skill 1สวนไป ได้เฉย จังหวะจะหนีนะครับ ให้ใช้ skill 1สวนไปนะครับ แล้วตัวเราจะวิ่งเร็วขึ้น แล้วฝั่งตรงข้ามเขาจะ slow สักแป๊บหนึ่งนะ เราใช้ ulti เราจะได้เกาะนะทุกคนทำให้เราหนีโดนจับ2รอบแล้วเนี่ย โดนทั้งอาเลเตอร์ โดนทั้งอารัม จับเก่ง โอ้ยด้านซ้ายพังไปนู่นแล้วนะ ยอนโยกมา เลนล่างแล้วนะครับ ฟอร์เรนฟอร์เรน คือถ้าเราไปอยู่กับยอนนะ ป่าก็พังนะครับ เพราะว่าเขาเล่นบุก ป้าบสวย ช่วงต้นเกมเราจะเล่นยากหน่อยนะ เพราะว่ากว่าสลิมกว่ายอนจะเกิดนะครับ ต้องใช้เวลาค่อนข้างนานนะ ยอนโมโห <laughs> ยอนบอกมาจบเถอะ <laughs> งองแงแล้วยอนยืนเคลียร์เลนไม่ไหวนะครับ ก็เอายอนมาเล่นมันก็ลำบากแบบนี้เลยนะทุกคน ลงไปข้างล่างนะ ไปกันเลน ไม่งั้นเดี๋ยวป้อมสองแตกนะ คือถ้าเราเอาตัว TACHI หรือ TACHI ไปเล่น offlane นะทุกคน ข้อเสียมันคือมันเคลียร์เลนช้านะครับ มันเคลียร์เลนช้าค่อนข้างช้าเลยนะ แล้วก็มันทำให้แบบเวลาเราจะไปเติม teamfight เนี่ยเราจะไปได้ช้ากว่าคนอื่นนะครับ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือ ถ้าเล่นแบบ กึ่ง damage อ่ะมันไม่สุดสักทางนะ คือถึกก็ไม่ถึกแรงก็ไม่แบบ คือมันไม่สุดสักทางหนึ่งเนอะแถมจะต้องออก damage ตัดเลือดอีกนะครับ ต้องออกตัดเลือดอีกนะครับ มันจะสู้มันจะแพ้เลนอ่ะ เอาง่ายๆถ้าไปเล่น offlane มันจะไม่ค่อยชนะตัว offlane ตัวอื่นนะทุกคนประมาณนั้น โอ้เยอะเยอะ แต่เล่นโรมมิ่งก็ต้องสังเกตนะ เข้าเข้าออกออกนะหืมกลางดงโอ้ยโดนจับ โอ้โหโดนทุกอย่าง โอ้โห <laughs> ทุกคนมีทั้งมีหน้ามีอุ้ยอุ้ยโดนจับ อ้าว ตายเองอารัมปับ บับสอง โอ้ยฟอร์เรนฟอร์เรนฟอร์เรนกับมีหน้าฟอร์เรนกับมีหน้าฟอร์เรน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 หาย มีหน้า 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 ไปไหน ไปไหน มีหน้า มีหน้าเหรอ มีหน้าเขาว่าถึกหูดูเลือดเราเด้งทุกคน มีหน้าเขาว่าถึก มีหน้าเขาว่าถึก ผมจะเก็บ stack ให้ครบสี่ด้านนะ เมื่อกี้ก็เลย dash ผิดไปทีนึง มีหน้า มีหน้า อีกด้านหนึ่งอีกด้านหนึ่งได้แล้ว มา ปรับ ulti ปุ๊บเรียบร้อยโดนจับอีกแล้ว หายไปดิ สวย ฝั่งตรงข้ามนี่ซีซีค่อนข้างหนักนะทุกคน บอกไหม ยืนไหม ให้ยอนจะได้เลิกบ่น บอกไม่มีตัวยืนนะ คือฝั่งตรงข้ามเนี่ยซีซีค่อนข้างหนักนะครับ มีทั้งมีหน้าอารัมมาเลเตอร์นะโห โดนทุกอย่างนี่ก็ไม่รอดเหมือนกันนะ นี่ไงฟอร์เรนฟอร์เรนมันแอบอยู่เพื่อน สวยโดนจับอีกแล้ว โอ้โห ไม่จับตัวอื่นเลยนะ จับแต่แบบโรมมิ่ง รู้ไหมเนี่ยว่าเราเป็นโรมมิ่งรู้ไหม จับเราก็ไม่ตายนะทุกคน เพราะว่าเราเลือดเยอะกว่าอารัมแล้วแหละ อย่างที่บอกนะ ถ้าออกไอเทม full tank นะครับ เลือดมันดีดไปถึง 14,000เลยนะ ถ้าเป็นเซตไอเทมเดียวกับที่ผมใช้นะ เลือดดีดไป 14,000เลยนะ ตีป้อมไหมทุกคน skill Challenger นะครับ ผมเอาปิดป้อมมานะ ซึ่ง ถ้าเพื่อนๆจะเปลี่ยนไปใช้แบบ flicker หรือว่าอะไรก็ได้นะครับ นี้ผมเอาปิดป้อมมา โอ้ยโอ้ยโอ้ย กดปิดป้อมไปนะ คือมันเป็นฮีโร่ที่ยืน fight ได้นะครับ เข้าเข้าออกออกนะครับ แล้วก็มี skill เด้งเลือด โอ้ยอเลเตอร์ อ้าว อ้าวอเลเตอร์โดนหอกอเลเตอร์โดนหอก ไวโอ ไวโอ ไวโอเหรอโอ้โหแรงไหมอุ้ยอุ้ยอุ้ยมีหน้า โอ้โอ้โอ้จะตาย โอ้โห โดนก็ไม่ไหวนะไวโอแรงนะครับ มีหน้า บับ มาสิ มาดิ มาดิครับ มาดิครับ สวย เลือดเราแทบไม่ลดเลยนะทุกคนดูสิ เลือดอย่างเยอะอะ นี่คิว9อุ้ยอุ้ยมาสิ มา จับอีกแล้ว จับอีกแล้ว เฮ้ยโห เยอะ มีฟอร์เรนด้วย มีฟอร์เรนด้วย โอ้ยโอ้ยโอ้ยสี่ตัว สี่ตัว ใจเย็น ใจเย็น ใจเย็นเพื่อน โอ้โห เมื่อกี้เราโดนสี่ตัวนะ ไม่ไหวนะสี่ตัวนี้ก็โหดไปนะ ถ้ายืนได้ขนาดนั้นก็น่าจะโกงแล้วแหละ อเลเตอร์ก่อนเลย ไม่ทัน มา มีหน้าเจอกันอีกแล้ว มีหน้าใช่ไหม เราต้องมาอยู่ฝั่งกันให้เพื่อนนะ มีหน้าเหรอ มังกร เอ้ย dark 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 เพื่อน พอเล่นไปเรื่อยๆนะครับ ทุกคนเราจะเก็บ stack ง่ายนะ เราจะชินนั่นแหละนะครับ เนี่ย ตีแล้วก็เดินไปด้วยนะ นี่เราไม่ได้ออก item damage เลยนะ ก็จะเห็นว่าแบบ เรามี damage อยู่เนอะ ไม่ได้ออก item damage เลยนะครับ แต่ว่าเราน่าจะรับ damage เยอะแล้วก็สร้าง damage ได้นะ ฆ่าไป10นะครับ ตอนนี้ assist ไป9แล้ว ผมว่าเรารับ damage น่าจะถึง 30% แหละ แต่ว่ามันอาจจะต้องรอของหน่อยนะ อุ้ยเข้ามากลางดง เข้ามากลางดง โอ้โห โดนจับ โดนจับแล้วจับอีก จับแล้วจับอีก มีหน้า โอ้โห โอ้โห โอ้โหเราโดนอเลเตอร์จับ โดนอารัมจับแล้วยังรอดอยู่นะ ไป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  เพื่อนเราล่วงไปแล้ว มาแล้วเพื่อน บับ มาดิอเลเตอร์ หอก ไม่โดนหอก ถ้าโดนหอกอเลเตอร์ตายเนี่ย ฟันไม่เข้า <laughs> ฟันไม่เข้าเลยนะ ถ้าไม่มี stack อ่ะ คือพอเก็บ stack ครบมันเป็น true damage นะทุกคน ไหน ไหน มาดิ ตีบ้าน ตีบ้าน คนจริงตีบ้าน เดี๋ยวเราดูนะว่าเราทำ damage กี่เปอร์เซ็นต์แล้วก็รับ damage กี่เปอร์เซ็นต์นะทุกคน ผมว่าน่าจะเยอะอยู่แหละ ทำ damage ไปทั้งหมด 21.7% นะโหค่อนข้างเยอะโหรับ damage 40.1%ทุกคน รับ damage เยอะมาก รับ damage โหดจัดเลยนะ ผมบอกแล้วว่ามันเป็นตัวแท้งนะ มันเป็นแบบ คือมันเป็นตัวแท้งอะทุกคน มันเล่นแท้งง่ายที่สุดแล้ว เพราะว่าอย่างว่ามันต้องเดินเก็บ stack ถ้าเล่นตัวบางๆ ไม่มีทางได้เก็บ stack แน่นอนนะครับ ถ้าเล่นตัวแท้งเนี่ยโอกาสอยู่ใน fight นาน โอกาสเก็บ stack ได้นะครับ และฉะนั้น ต้องออก item roam item อะไรที่ผมบอกนะครับ มันก็จะวิ่งเร็วด้วยนะทุกคน มันก็ทำให้เราเก็บ stack ได้ง่ายขึ้นนะครับ โอเคทำ damage ไป130,000เลยนะ รับ damage 200,000นะทุกคนอย่างโหด ก็ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ติดตามช่องผมด้วยนะครับ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปมากเลยนะครับ วันนี้ผมต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับ ไว้พบกันใหม่คลิปหน้า บ๊ายบาย
Yeah. Rolling another, I'm stuck in my seat full of whole control of my speech. Yeah, I've been trying to get off this couch for a minute and a whole damn week. No kidding, I'm skinny, I cannot eat. Got a million motherfuckers that depend on me. Yeah, every friend in my family, from a girl, every fan I meet myself. I'm too on till I'm too off. Come down to make new thoughts, like jumping off of that rooftop. Whole life never when I knew not to make.